ก็กลับสวัสดีชาวตะกร้านะครับคุณอยู่ผมแล้วครับเอกนะจริงๆก็กิจกรรมนี้มันมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับ แต่ผมลืมทำคลิปนะ สั้นๆก็ <laughs> ขอโทษนะครับ ก็อัปเดตใหม่นะครับ แสงเงานะครับ Light and Shadow เนาะ ก็กิจกรรมนี้มันจะเป็นกิจกรรมในส่วนของ a s c e n g a นะครับ เลวามนะครับ ส่วนตัวมองว่า อืม ก็ไม่แย่นะ เพราะว่ามันจะปลดล็อกทุกบทเออเนี่ยเห็นนะทุกบทและอัปเดตวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนะครับ ในส่วนนี้เนาะ อืมก็อย่าลืมมาทำกิจกรรมในส่วนนี้นะครับ แล้วก็บทนำเราสามารถไปอ่านได้นะครับไอสเตอร์นะเขาพูดถึงในส่วนของมากันก้านะ สุดท้ายก็ยังต้องให้ข้าลงมาคุยกับวิญญาณนั้น ด้วยตัวงั้นหรือ ช่างเถอะ แผนการที่เต็มไปด้วยความทะเยอทะยานนี้ไม่ควรให้พวกชั้นต่ำมาทำ ตอนนี้น่าจะคิดก่อน ว่าข้าจะได้อะไรจากแผนนี้บ้าง <laughs> เอ็งนี่เก่งกำไรยังไง อืมถือโอกาสนี้ยึดครองพลังแห่งกาลเวลาได้ แม้แต่วอลคาร์ดก็คงยากที่จะต้านพลังแบบนี้ได้สินะ ส่วนเรื่องวอลคาร์ดเขาให้ความสำคัญกับแผนนี้ขนาดนั้นข้าจะมีช่องทางให้ฉวยโอกาสบ้างไหมนะ นี่ขนาดบอสเองเองก็ยังจะชกอ่ะเนี่ย <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆ หาโอกาสทดลองดูสักหน่อยดีกว่า <laughs> ใช้ได้นะอเลเตอร์ก็คืออเลเตอร์อยู่ไปยังข้ามมาจริงๆนะครับ ก็ในส่วนนี้ก็ อย่างทุกคนรู้นะเขาปลดล็อกนะสะสมลูกแก้วการเวลาให้ครบตามจำนวนที่กำหนดเพื่อปลดล็อกแต่ละบทบาทและรับรางวัลนะครับอืมผู้เล่นต้องทำการอัปเดตวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม แล้วปลดล็อกทุกบทบาทนะครับ รับฟรีตามเชิญ นี่อัปเดตใหม่อเซนกาแล้วก็สวีทสปิริตอเซนกาคริสต์มาสนะครับอืมสั้นๆก็คือ skin เขาก็จะให้ ก็แจกฟรีสั้นๆนั่นแหละอืมก็อย่าลืมมาทำในส่งภารกิจนะครับ ภารกิจทำง่ายนะ อันนี้เราก็คงไม่ต้องมาอ่านเพิ่มเติมนะครับคร่าวๆมานี้แล้วกันเนาะจริงๆอ่ะที่อยากจะพูดถึงมันจะมีในส่วนของ gameplay ใหม่นะครับ นี่ เอาง่ายๆคือมี <laughs> มี surfboard ให้ขี่ แล้วก็ในส่วนของ เอเซนกา rework แล้วก็โหมดใหม่นะครับ สอง วี สอง เนาะคร่าวๆมานี้ แล้วก็ใครรีบสำหรับใครรีบนะครับ skin เอเซนกาครับ ขายครั้งสุดท้ายเนาะ อืม สิบหกถึงยี่สิบสองนะครับ เดือนสิบเนาะ ครั้งสุดท้ายนะ อืม ขายครั้งสุดท้าย ก็ซื้อได้นะ เก้าสิบเก้า คูปองไม่ได้แพงมาก skin นี้ผมมีอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมเสียมากกว่า เก้าสิบเก้า คูปองอยู่แล้วเนาะ ช่วงนู้นคร่าวๆมาเนี้ยกันนะครับ ในส่วนนี้เนาะ แล้วก็แลก skin สุดเท่ ชิงของรางวัลสุดปังของ Clear เอ็กซ์ อาร์ วี เนาะ ประชาสัมพันธ์แค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ในส่วนของ เอเซนกาเนี่ย จะ rework เร็วนี้แหละ อืม ก็ต้องรอติดตามกัน ประมาณนี้ประมาณนี้กิจกรรมก็ ก็โอเคนะสำหรับใครที่ไม่มีเอเซนกานะครับ ส่วนตัวมองว่า